ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่นำเสนอข่าวสารเทคโนโลยีการทหาร เครื่องบินรบและพลังทางอากาศระดับโลกอย่างเจาะลึก ในปี 2025 เครื่องบินรบ McDonnell Douglas F-15 Eagle และ Dassault Mirage 2000 ยังคงเป็น 2 รุ่นที่ได้รับการยอมรับและมีชื่อเสียงในเวทีการบินระดับโลก แม้จะถูกออกแบบในยุคที่แตกต่างกัน และมีปรัชญาการสร้างที่ไม่เหมือนกัน แต่ทั้งสองลำนี้ก็ยังคงมีความสำคัญอย่างมากผ่านการปรับปรุงให้ทันสมัยและตอบโจทย์ในสนามรบยุคใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม โดยถือเป็นการผสมผสานระหว่างพลัง ความว่องไว และความสามารถหลากหลายที่ตอบสนองความต้องการของกองทัพอากาศในหลายประเทศ F5 ในปี 2025 ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องภายใต้โครงการ F15EX ทำให้กลายเป็นเครื่องบินรบยุค 4.5 ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยไม่ว่าจะเป็นระบบ Fly-by-Wire จอแสดงผลดิจิทัลและเรดาร์ AESA รุ่น APG 82 ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำมากขึ้น ซึ่งช่วยเพิ่มความได้เปรียบด้านการรับรู้สถานการณ์ของนักบิน อีกทั้งยังสามารถติดตั้งอาวุธได้มากถึง 22 ลูกไม่ว่าจะเป็นอาวุธอากาศสู่อากาศหรืออากาศสู่พื้น รวมถึงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่ทันสมัย เครื่องยนต์ของ F15EX ใช้แบบคู่ได้แก่ GEF 110 หรือ Pratt & Whitney F100 ซึ่งให้แรงขับสูงมากทำให้ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่เร็วที่สุด มีความสามารถในการบินแบบซูเปอร์ครูซและควบคุมในสภาพการบินที่ใช้แรง G สูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่สูญเสียระยะทางการบินนอกจากนี้ยังติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงและระบบ AI เพื่อช่วยในการตัดสินใจในระหว่างปฏิบัติภารกิจ ในขณะที่ Mirage 2000 แม้จะถูกออกแบบมานานแต่ในปี 2025 ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในหลายประเทศ โดยเฉพาะรุ่นที่ได้รับการอัปเกรดอย่าง Mirage 2000-5 และ 2000i ที่มีการปรับปรุงภายใน เช่นจอแสดงผลแบบ Glass Cockpit Radar รุ่นใหม่ RDY2 และการติดตั้งอาวุธที่ล้ำสมัยเช่นขีปนาวุธ MICA และ Meteor ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งแบบโจมตีและสกัดกั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ Mirage 2000 มีโครงสร้างแบบปีกเดลต้าซึ่งช่วยให้มีความคล่องตัวสูงและสามารถไต่ระดับได้รวดเร็ว แม้จะไม่มีแรงขับเท่ารุ่นที่ใช้เครื่องยนต์คู่ แต่ก็มีข้อดีในด้านการดูแลรักษาง่าย ใช้งบประมาณไม่สูงและมีความน่าเชื่อถือในสนามรบเครื่องบินลำนี้ยังมีความสามารถในการโจมตีด้วยระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ ขีปนาวุธครูซ SCALPEG และอาวุธแม่นยำอื่นๆ อีกมากมาย ทั้งสองลำนี้มีบทบาทที่เสริมกันได้อย่าง F15EX เหมาะสำหรับการครองอากาศและภารกิจโจมตีลึกในพื้นที่ที่มีระบบป้องกันแน่นหนา ด้วยพลังระยะการบินและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย ส่วน Mirage 2000 เหมาะกับภารกิจตอบโต้ฉุกเฉินหรือการโจมตีแบบประหยัดและรวดเร็วในพื้นที่ที่ไม่เสี่ยงสูงมากนัก การคงอยู่ของเครื่องบินทั้งสองรุ่นในปี 2025 เป็นตัวอย่างของแนวโน้มใหม่ในการพัฒนาเครื่องบินรบ คือการยืดอายุการใช้งานของรุ่นเก่าด้วยเทคโนโลยีใหม่ แทนที่จะเปลี่ยนไปใช้เครื่องบินรุ่นใหม่ทั้งหมด โดยเฉพาะในช่วงที่งบประมาณการทหารมีข้อจำกัด การอัปเกรดเครื่องบินเก่าจึงเป็นทางเลือกที่มีประสิทธิภาพและคุ้มค่ากว่า ประเทศที่ใช้ F-15 อย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้ซาอุดิอาระเบีย และกาตาร์ยังคงลงทุนในกองบินของตนอย่างต่อเนื่อง รวมถึงปรับระบบสื่อสารและ AI เพื่อให้เหมาะกับสนามรบยุคใหม่ ในขณะเดียวกันประเทศอย่างอินเดีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และกรีซก็ยังคงใช้ Mirage 2000 พร้อมการอัปเกรดเฉพาะที่ตรงกับความต้องการของแต่ละกองทัพ การฝึกนักบินในปี 2025 ใช้ระบบ VR และการฝึกจำลองที่สมจริงมากขึ้น ทำให้การเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจจริงมีประสิทธิภาพ และสามารถฝึกการรบร่วมกับเครื่องบินรบประเภทอื่นได้อย่างไร้รอยต่อคิว F15EX จะมีบทบาทสำคัญเคียงข้างเครื่องบินรบล่องหนรุ่นใหม่ เช่น F-35 และรุ่นที่ 6 ในอนาคตโดยทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มทดสอบเทคโนโลยีใหม่ เช่นอาวุธเลเซอร์ หรือระบบบังคับโดรน ส่วน Mirage 2000 ก็จะยังคงอยู่ในกองทัพที่เน้นการป้องกันดินแดน การสนับสนุนภาคพื้นและปฏิบัติการในระดับภูมิภาคพร้อมกับการปรับปรุงเรดาร์และระบบเครือข่ายให้ทันสมัย สุดท้ายนี้เครื่องบินทั้งสองรุ่นถือเป็นตัวอย่างขององค์การออกแบบที่ดี มีคุณค่าในเชิงยุทธศาสตร์ และสามารถปรับตัวเข้ากับโลกยุคใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม แม้ว่าเครื่องบินรบรุ่นใหม่จะได้รับความสนใจมากขึ้น แต่ F-15 และ Mirage 2000 ยังคงเป็นกำลังสำคัญในสนามรบยุคดิจิทัล หากคุณชอบวิดีโอแนวนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับชมเนื้อหาสุดพิเศษเกี่ยวกับเทคโนโลยีการทหารทั่วโลกก่อนใคร